สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปป์เปิดใจถึงความสัมพันธ์กับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก่อนอำลาลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลปฏิเสธข่าวลือเรื่องความบาดหมางกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ด อดีตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร ซึ่งกลับมารับตำแหน่ง CEO ฝ่ายฟุตบอล หลังจากเจอร์เก้นคล็อปป์ประกาศอำลาทีมในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ การกลับมาของเอ็ดเวิร์ดพร้อมด้วยจูเลียนวอร์ดผู้สืบทอดตำแหน่งและ บุคคลสำคัญคนอื่นๆทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยและสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นเพราะเจอร์เก้นคล็อปป์จะอำลาทีมโดยเจมี่ กาลาเกอร์อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเคยกล่าวอ้างว่ามีความขัดแย้งระหว่างเจอร์เก้นคล็อปป์และเอ็ดเวิร์ดในช่วงแรกที่ร่วมงานกัน อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปป์ยืนยันว่ามันเยี่ยมมากแต่มีใครสร้างเรื่องว่าพวกเขากลับมาทั้งหมดเพราะผมจะไปหรือไม่มันไม่ใช่เพราะผมเลยมันไม่มีอะไร เจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวเสริมว่าคุณสามารถถามไมเคิลเอ็ดเวิร์ดได้ว่าเขาจะพูดต่อสาธารณะหรือไม่แต่การทำงานร่วมกันของเราดีมากจริงๆเราทำงานร่วมกันได้ดีและริชาร์ดฮิวซึ่งผมรู้จักเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากผมชอบการเซ็นสัญญามาก ใครก็ตามที่สโมสรนำเข้ามาผมชอบพวกเขาทุกคนเรามีทีมที่ดีผู้จัดการทีมที่ดีกำลังจะเข้ามาและเรายังมีคนเหล่านี้ด้วยสโมสรอยู่ในมือที่ดีเจคอบยังแสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่โดยเขากล่าวว่าผู้คนอาจกังวลเกี่ยวกับอนาคตแต่ผมไม่กังวลและผมอยากให้สโมสรทำได้ดี สรุปได้ก็คือเจคอบปฏิเสธข่าวลือเรื่องของความขัดแย้งกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จภายใต้การบริหารของทีมใหม่ เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันเตรียมอำลาลิเวอร์พูลในวันนี้หลังจากสร้างช่วงเวลาอันยาวนานและน่าจดจำตลอด 9 ปีที่ผ่านมาพร้อมด้วยนักเตะมากฝีมือหลายคนที่เขาเซ็นสัญญามาร่วมทีมด้วย หากจะเลือกนักเตะที่ดีที่สุดในยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์ใครจะเป็นผู้ที่เหมาะสมเทนส์อเล็กซานเดอร์โนก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมหากไม่จำกัดเฉพาะนักเตะที่เซ็นสัญญาใหม่ รวมถึงนักเตะเก่าด้วย วันนี้ข้อมูลจากลิเวอร์พูลก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนักเตะที่ดีที่สุดในยุคเจอร์เก้นคล็อปป์ไว้ดังนี้ 1. โมเมดซาลาห์ การเซ็นสัญญาโมเมดซาลาห์ด้วยราคาค่าตัว 45 ล้านดอลลาร์และพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาไม่ใช่ดาวรุ่งที่ดังเพียงแค่ช่วงค่ำคืนแต่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นในระดับสูงได้อย่างยาวนานกว่านักเตะคนอื่นๆในยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์ซาลาห์ทำประตูกับลิเวอร์พูลไปถึง 211 ประตูและลงเล่นภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์เกือบ 150 เกม เขามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการนำลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2009 และแชมป์อื่นๆอีกหลายรายการ คนต่อไปคนที่ 2 เวอร์จิล ฟันไดค์ หลังจากฟันไดค์ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลก็สามารถคว้าแชมป์ยุโรปได้อีกครั้งโดยเสียประตูเพียงแค่ 22 ประตูตลอด 38 เกมในลีกแม้จะพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนั้นแต่ฟันไดค์ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์และคว้าอันดับที่ 2 เป็นรองเพียงแค่ลีโอเนลเมสซี่และในปีต่อมาลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ คนที่ 3 อาริซงเบเกอร์ แม้ว่าฟันไดค์และซาลาห์จะเป็นการเซ็นสัญญาที่สำคัญของลิเวอร์พูลแต่อาริซงเบเกอร์ก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ไม่แพ้กันเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลกและสร้างชื่อเสียงของเขาที่แอนฟิลด์อาริซงเบเกอร์สร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำไว้มากมายเช่นการเซฟลูกสำคัญในการเจอกับนาโปลีทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 ได้หรือลูกโหม่งทำประตูในนัดเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนซึ่งเป็นประตูโปรดของเจอร์เก้นคล็อป คนที่ 4 ซาดิโอ มาเน่ ก็เป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาครั้งแรกของยุคเจอร์เก้นคล็อปและคุ้มค่าเกินราคามาเน่ย้ายมาในปี 2006 ด้วยค่าตัว 46 ล้านดอลลาร์เขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทีมเซาท์แฮมป์ตันแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะมีอิทธิพลต่อแอนฟิลด์มากขนาดนี้มาเน่เริ่มต้นได้อย่างสวยงามด้วยการทำประตูในนัดแรกที่ชนะอาร์เซนอลเขาได้รับการเสนอเข้าชิง ทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ถึง 4 ครั้ง ใน 6 ฤดูกาลที่แอนฟิลด์และยังคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในปี 2019 การมาถึงของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำให้มาเน่ยกระดับการเล่นของเขาขึ้นไปอีกขั้นทั้งคู่ร่วมกับโรเบโต เฟอร์มิโนได้สร้าง3ประสานในแดนหน้าที่น่าเกรงขามและกลายเป็นตำนานของลิเวอร์พูลแม้ว่าเส้นทางอาชีพของเขาจะไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้หลังจากออกจากลิเวอร์พูลในปี 2022 แต่อิทธิพลของเขาในช่วงเวลาที่แอนฟิลด์ก็ไม่ควรที่จะถูกลืม เจอร์เก้นคล็อปจัดเต็มนัดอำลาคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันเกมส่งท้ายซีซั่น2 ไลน์อัพหงแดง ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้หงแดงลิเวอร์พูลมีโปรแกรมฟาดแข้งเกมพรีเมียร์อังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาล โดยจะเปิดรังแอนฟิลด์รับมือการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เกมส่งท้ายซีซั่นธรรมดา เพราะมันยังเป็นเกมอำลาของเจอร์เก้นคล็อปยอดโค้ชชาวเยอรมันในฐานะผู้จัดการทีมหงแดงอีกด้วยและนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่เจอร์เก้นคล็อปน่าจะเลือกใช้งานในเกมแห่งความทรงจำนัดนี้ ที่น่าจะเรียกน้ำตาจากแฟนบอลทั้งสนามรวมถึงเจอร์เก้นคล็อปอีกด้วย ผู้รักษาประตูจะเป็นอาลิซงเบเกอร์ยอดโกลเลือดสัมผัสบราซิลในวัย 31 ปีเตรียมลงฟุตซอลเกมลีกนัดที่ 201 ให้กับลิเวอร์พูล แผงแบ็กโฟร์เทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ อิบราฮิมา โกนาเต้ เวอร์จิล ฟานไดค์ แอนดรูว์ โรเบอร์สันเจคอบน่าจะปรับ 2 จุดในแผงหลังจากเกมก่อนที่จะออกไปเจ้าแอสตันวิลล่า 3-3 เมื่อวันจันทร์ โดยโกนาเต้จะเบียดจาเรลคอนซ่ายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงจับคู่กับกัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์ส่วนแบ็คขวาเป็นอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เหมือนเดิม แต่แบ็คซ้ายจะกลับมาเป็นหน้าที่ของแอนดี้ โรเบอร์สัน ในด้านกองกลาง ฮาวิเอเลียต อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และเคอร์ติส โจน เอเลียตฟอร์มดีในช่วงหลังน่าจะได้โอกาสเป็นตัวจริงเหมือนเดิม โดยที่เด็กปั้นของสโมสรอย่างเคอร์ติส โจนมีแววได้ลงเล่นตั้งแต่นาทีแรก เช่นเดียวกับแม็กอลิสเตอร์ที่นัดนี้อาจจะต้องปรับเล่นเป็นกลางรับ พร้อมเป็นการเบียดวัตุรุเอนโดไปนั่งเป็นตัวสำรองเคียงข้างโดมินิก สวอสไลน์และไรอัน สกาเฟนแบก นารุกโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดี้ กัปโป และลุย ดิอาร์สำหรับด้านหน้าเจงครับไม่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งซาลาห์การันตีฝั่งขวาอยู่แล้ว ส่วนดิอาร์ตพลิ้วทางด้านซ้าย โดยมีกัปโปยืนหน้าเป้าเหมือนเดิม ขณะที่ดาร์วิน นูเญซรอโอกาสลงเป็นตัวสำรองในระหว่างเกมนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 19 พฤษภาคม เรามาร่วมส่งบอสกันในค่ำคืนนี้นะครับ ตามเวลาประเทศไทย 4 ทุ่มตรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ